โอเคนะครับ คนนิจิวะครับพบกับพี่โนบิตะซังนะครับ จาก YouTube Channel Isuzu by Nobita เนาะวันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็มาตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้พี่โนบิตะมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่บอกตรงว่าราคาก็ย่อมเยาแล้วก็เป็นรุ่นเริ่มต้นด้วยนะครับ เหมาะสำหรับพวกทำกิจการขนส่งต่างๆนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เชิญครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้แหละครับที่พี่โนบิตะซังจะถ่ายให้ดูกันเนาะวันนี้พี่โนบิตะก็ยังอยู่ที่โชว์รูม Isuzu ตังปักภาคอีสานวารินชำราบเหมือนเดิมนะครับอ่าก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย Isuzu D-Max Spark สองพันยี่สิบสอง นะครับ เกรด หนึ่งจุดเก้า บี นะครับ ตัวเริ่มต้นราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงินโบฮีเมียนนะครับเขามีให้เลือกแค่สองสีก็คือเงินโบฮีเมียนกับขาวไซบีเรียนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวน้องเขามีอะไรน่าสนใจกันนะครับ ด้านบนนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับเสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับ เสาอากาศแบบสั้นเหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแผ่น Eco Sticker นะครับ ที่บ่งบอกข้อมูลสำคัญต่างๆนะครับ เช่นค่า ซี โอ ทู นะครับ ค่าสภาวะรวมนะครับ ร้อยกิโลเมตรต่อลิตรเนาะ สภาวะในเมืองนะครับ สภาวะนอกเมืองนะ มาตรฐานสิ่งแวดล้อม มาตรฐานความปลอดภัยนะครับ ข้อมูลพื้นฐานยี่ห้อ รุ่นแบบหมายเลขตัวรถนะครับ รหัสตัวรถนะครับ รหัสเครื่องยนต์ รุ่นเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน เช่นไฟหน้าแบบฮาโลเจน พวงมาลัย power ปรับระดับสูงต่ำ ดึงเข้าดึงออกนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็โรงงานผลิตแล้วก็ราคา กระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสาร ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเงียบนะครับ มาพร้อมกับใบปัดน้ำฝนนะครับ แบบปรับความเร็วได้ ยกขึ้นเพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดกระจกได้ง่ายนะครับ โดยมีรูฉีดน้ำอยู่ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับ ต่อมานะครับ เส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้าดีไซน์หนักแน่นนะครับ ที่มีการยกสันให้สูงขึ้น ช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ แอโรไดนามิกนะครับ ทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ลดอาการโยนตัว รับกับโป่งซุ้มล้อด้านข้างอย่างลงตัวนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ หรือไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือเราจะเรียกกันง่ายๆว่าไฟหน้าตาเพชรก็ได้นะครับ เป็นแบบปรับสูงต่ำได้นะครับ แต่ปรับระดับไม่ได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟหรี่ตรงนี้นะครับ ไฟหรี่อยู่บริเวณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันนะครับเนี่ยลักษณะการจัดวางก็จะเป็นแนวนอนนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นสีวัสดุดำนะครับ ต่อมานะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะครับเนี่ยพร้อมกับโลโก้ isuzu สีโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับ สีวัสดุกระจังหน้าก็จะเป็นวัสดุเทานะครับ เทาออกดำๆเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ Kevlar ตรงนี้นะครับ เพิ่มความเท่นะครับ เพิ่มความสปอร์ตเนาะ แล้วก็รับกับ Kevlar ที่บริเวณช่องดักลมด้านล่างอย่างลงตัวนะครับเนี่ยเพิ่มความเท่นะครับ ลงตัวนะ แล้วก็สไตล์สปอร์ต เครื่องยนต์นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ในยุคเจเนอเรชันที่ สอง ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันแบบ พี จี เอส Turbo สลักลูกสูบเคลือบสารพิเศษ carbon coating ทำงานได้ไหลลื่น เป็นประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมกับเสื้อสูบแบบ Melt in Liner ชุบแข็งเหนียวนำด้วยคลื่นความถี่สูงนะครับ ที่สุดแห่งความทนทาน ที่ผู้ใช้รถ isuzu ชาวไทย และผู้ใช้รถ isuzu ทั่วโลก ต่างยอมรับในความทนทานสูงสุดนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ค่า ซี โอ ทู ต่ำที่สุดในรถระดับเดียวกันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมต่อกิโลเมตรนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบ coil spring นะครับ พร้อมกับโช้คอัพแก๊สที่มีการออกแบบจุดยึดปีกนกใหม่นะครับ แล้วก็ระบบบังคับของพวงมาลัยใหม่นะครับ พร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship นะครับ โดยเครื่องยนต์นั้นจะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อนะครับ และเฟืองท้ายและเพลานะครับ ให้ทำงานสัมพันธ์กันเพื่อการขับขี่ที่ราบรื่นนะครับอ่าแล้วก็มาพร้อมกับการเพิ่มคานตัดขวางนะครับ cross member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มหรือแชสซีนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษ Reinforce เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ ลดอาการบิดตัวด้วย cross section นะครับ รองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยลดอาการโยนตัวนะครับ ต่อมานะครับ ยางนะครับ ยางก็ให้มาเบอร์ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ เป็นล้อกระทะเหล็กสีเงินขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ พร้อมกับฝาครอบดุมล้อนะครับ ฝาครอบล้อตัวนี้สีดำนะครับ ระบบเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน พร้อมคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างตัวถังสีขาวนะครับ หลอดสีเหลืองอำพัน พร้อมกับสัญลักษณ์ Spark นะครับ สีเทานะครับเนี่ยกระจกมองข้างก็จะเป็นสีวัสดุสีดำนะครับ เนี่ยปรับ ปรับแล้วก็พับด้วยมือนะครับ พร้อมครีบช่วยการทรงตัวนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นสีวัสดุสีดำนะครับ ออกแบบให้เปิดปิดประตูง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแท่งเหล็กนะครับสำหรับกันไม่ให้สิ่งของที่เราบรรทุกมากระแทกกระจกนั่นเองนะครับ กระบะท้ายนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสิ่งของนะครับบรรทุกหนักนะครับ แล้วก็ตัวกระบะท้ายและห้องโดยสารนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษ Ultra High Tensile นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งซับแรงกระแทกลดอาการบิดตัวนะครับ ต่อมานะครับ ระบบการสะเทือนหลัง ระบบการสะเทือนหลังก็จะเป็นแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับ แหนบใต้เพลาเป็นแหนบสามแผ่นประกบคู่นะครับ พร้อมโช้คอัพแก๊สยางอะไหล่ก็ให้มาเบอร์เดียวกันกับล้อทั้งสี่นะครับ บริเวณกระบะท้ายก็ออกแบบให้มีตะขอเกี่ยวสัมภาระนะครับ ใช้รัดสิ่งของนะครับ ทั้งหมด สิบสอง จุดนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรก ไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพัน ไฟถอยหลัง อักษรต่างๆนะครับ โลโก้ก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับ ตัว ไอ สีฟ้าก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ กันชนท้ายไม่มีมาให้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมือเปิดประตูสีวัสดุดำนะครับ พร้อมกับกระจกไฟฟ้าไม่มีมาให้นะครับ แต่จะเป็นกระจกแบบมือหมุนนะครับ กระจกไฟฟ้ารุ่นนี้ ถ้าจะทำนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ เนี่ยมีร้านรับทำอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้ราคานะครับ เนี่ยใช้มือเปิดปิดกระจกได้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำพร้อมกับช่องสอดเอกสารมาให้นะครับ ลำโพงให้มาสองตัวนะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งก็มาพร้อมกับเบาะนั่งแถวยาวแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เป็นเบาะแบบไวนิลนะครับ เนี่ยอกกระชับ นั่งสบายง่ายไม่อึดอัด มาพร้อมกับเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับ นั่งสบายง่ายไม่อึดอัด ที่หน้าช่องแอร์นะครับ ก็จะมีที่วางขวดน้ำมาให้นะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นทำให้เครื่องดื่มเราเย็นได้ภายในอึดใจเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญตรงนี้นะครับ ล่างสุดก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้า สวิตช์เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งนะครับ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นกุญแจบิดสตาร์ทได้ทันทีนะครับ มาตรวัดนะครับ ก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับเนี่ยพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี จอแสดงผลการขับขี่ขนาด สามจุดห้า นิ้ว จอสีขาวดำนะครับ อ่านค่าง่ายชัดเจนนะครับ บ่งบอกความเร็วรถนะครับ ตำแหน่งเกียร์อุณหภูมิหม้อน้ำ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังเวลาวันที่นะครับ ก็สามารถปรับตั้งค่าได้จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้หน้าปัดวัดรอบ ตรงนี้หน้าปัดวัดความเร็ว พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยยูรีเทนนะครับ ออกแบบให้จับกระชับบังคับทิศทางได้ง่ายนะครับ ปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกนะครับ แดชบอร์ดก็จะเป็นสีวัสดุดำนะครับ เป็น เอ บี เอส คุณภาพสูงนะครับ ก็สามารถขัดเงาเพื่อทำความสะอาดได้ หรือจะปูพรมก็ได้นะครับ มาพร้อมกับถาดวางของตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ขนาด หนึ่ง ดินนะครับ เล่นไฟล์แผ่น ซี ดี ได้ หนึ่ง แผ่นนะครับ แล้วก็เล่น เอ็ม พี สาม ระดับ ยู เอ็ม เอ ได้นะครับ มาพร้อมกับจอ แอล ซี ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องเสียบต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตัวช่อง ยู เอส บี ก็สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่องเก็บของตรงนี้ด้วยนะครับ ระบบปรับความเย็นนะครับ ก็จะเป็นแบบ Single Mode นะครับ ก็เป็นแบบควบคุมทิศทางลมนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์เลือกตำแหน่งลมนะครับ ตัวนี้ก็ออกใส่ตัวออกสองระดับลงพื้น ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับความเร็วของพัดลมแอร์นะครับ สวิตช์เปิดปิดน้ำยา สวิตช์ปรับความเย็นนะครับ สวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ ก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับ เช่นควันพิษ แต่ก็หมดห่วงด้วย High Efficiency Filter นะครับ สามารถดักฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ สำหรับเสียบชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกนะครับ เช่นกล้องติดรถยนต์ต่างๆนะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ พร้อมกับเกียร์ Overdrive สอง ตำแหน่งที่เกียร์ ห้า และเกียร์ หก นะครับ ทำให้เราเปลี่ยนเกียร์ได้ตามความเหมาะสมกับทุกระดับความเร็วนะครับ ทำงานกับ Genius Sport Shift นะครับ ทำให้เราเปลี่ยนเกียร์ในรอบและความเร็วที่เหมาะสม เพิ่มความประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ รองรับแรงฉุดลากที่สูงขึ้นนะครับ อืม แล้วก็มาพร้อมกับ Reverse Ring นะครับ ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับ พร้อมกับมีสัญญาณเสียงเตือนมาให้นะครับ ตัวเกียร์ก็ออกแบบให้จับกระชับมือนะครับ ขาเกียร์ก็อย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยเป็นฐานรอง เป็นยางๆนะครับตรงนี้ เบรกมือก็ออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของมาให้นะครับ แล้วก็กล่องเก็บของด้านล่างสำหรับใช้เก็บสมุดคู่มือต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนนะครับ ปรับแบบนี้เลยนะครับ ม่านบังแดดนะครับ ก็ออกแบบให้มีช่องสำหรับเก็บนามบัตรได้นะครับ แต่จะไม่มีกระจกมาให้นะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเพิ่มแรงเบรก วี เอ นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส นะครับ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้า น่าจะมีนะ อันนี้นะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ สัญญาณเตือนลืมปิดไฟหน้านะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่ถือได้ว่าให้มาครบๆอยู่นะครับ เพราะว่ายังเป็นระบบพื้นฐานอยู่เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ พี่โนบิตะก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ